สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูชื่อ Supannika Yodrat ค่ะ หรือว่าครูตาลนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ครูก็จะมาทบทวนบทเรียนให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะมาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง รูปแบบทั่วไป และ สอง ก็คือรูปแบบพิเศษค่ะ โดยรูปแบบทั่วไปนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภท หนึ่ง ก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือว่าอบจสอง ก็คือเทศบาล และ สาม ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าอบตค่ะ ส่วนรูปแบบพิเศษที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภท ก็คือ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร และ สอง เมืองพัทยาค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษคืออะไรค่ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าเขตการปกครองพิเศษก็ได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการปกครองรูปแบบหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ที่ใช้เรียกสำหรับท้องถิ่นที่มีลักษณะพิเศษบางประการค่ะ ซึ่งการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะ จะประกอบไปด้วย สภา ผู้ว่าราชการ หรือนายกค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยมีเขตการปกครองพิเศษด้วยกัน สอง เขตค่ะ หนึ่ง ก็คือกรุงเทพมหานคร สอง ก็คือเมืองพัทยา ซึ่งทั้งสองเขตถือว่าเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบพิเศษค่ะ เรามาดูกันที่กรุงเทพมหานครกันเลยนะคะ ค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ จะแบ่งการบริหารออกเป็น สอง ฝ่ายด้วยกัน ก็คือฝ่ายที่ หนึ่ง ฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งจะเรียกว่าสภากรุงเทพมหานคร ฝ่ายที่ สอง คือฝ่ายบริหาร ซึ่งจะเรียกว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร โดยจะมีกระทรวงมหาดไทยทำหน้าที่ดูแลในการดำเนินงานของกรุงเทพมหานครโดยตรงค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่บทบาทหน้าที่และวิธีการเข้าดำรงตำแหน่งกันนะคะ สภากรุงเทพมหานครจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ และสภากรุงเทพมหานครนะคะ จะประกอบไปด้วยประธานสภาจำนวนหนึ่งคน และรองประธานสภาจำนวนไม่เกินสองคน ซึ่งจะมาจากการเลือกภายในจากสมาชิกสภากรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารงานในท้องที่ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้ว่าก็จะได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร โดยจะมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ การบริหารงานในกรุงเทพจะแบ่งออกเป็นเขต ซึ่งในแต่ละเขตจะมีสำนักงานเขตให้บริการแก่ประชาชน โดยจะมีผู้อำนวยการเขตเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ ซึ่งในแต่ละเขตจะประกอบไปด้วยสภาเขตที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน โดยสภาเขตจะมีจำนวนไม่น้อยกว่า เจ็ด คน และจะมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปีค่ะ ซึ่งยกตัวอย่างนะคะ เช่นสำนักงานเขตบางกอกน้อย สำนักงานเขตบางพลัดค่ะ อำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือจะทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายต่างๆนะคะ แล้วก็บริหารงานให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งในปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้มีการจัดทำผังเมืองฉบับร่าง เพื่อที่จะมาใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ เช่นปัญหาด้านการคมนาคม ปัญหาน้ำท่วม และปัญหาอาชญากรรมที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันค่ะ เรามาต่อที่การปกครองรูปแบบพิเศษของเมืองพัทยากันค่ะ เมืองพัทยานะคะ ถือว่าเป็นเขตการปกครองพิเศษที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีค่ะ เนื่องจากว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวที่สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากค่ะ โดยการบริหารเมืองพัทยาจะประกอบไปด้วยสองฝ่าย ก็คือฝ่ายนิติบัญญัติเราจะเรียกว่าสภาเมืองพัทยา ฝ่ายที่สองฝ่ายบริหารเราจะเรียกว่านายกเมืองพัทยา โดยจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นผู้กำกับดูแลค่ะ นายกเมืองพัทยานะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารงานในท้องที่ของเมืองพัทยาทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองพัทยาค่ะ โดยจะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปีนั่นเองค่ะ นายกเมืองพัทยานะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารงานในท้องที่ของเมืองพัทยาทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองพัทยาค่ะ โดยจะมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปีนั่นเองค่ะ อำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยานะคะ ก็คือจะทำหน้าที่ควบคุมและรับผิดชอบการบริหารจัดการเมืองพัทยา เช่นรักษาความสงบเรียบร้อย และดูแลสิ่งแวดล้อมทรัพยากรทางธรรมชาติ ให้ดูสวยงามอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่จะรองรับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่จะมาเยือนเมืองพัทยานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกนะคะ หรือว่าใบงานนะคะ เป็นการบ้านให้กับนักเรียนด้วยค่ะ ค่ะ ใบงานที่ครูได้ให้นักเรียนไปนะคะ ก็คือจะมีด้วยกันสองส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ เติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์และถูกต้องค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องนะคะ และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ฝากนักเรียนทุกคนนะคะ ทบทวนบทเรียนเรื่องที่เราเรียนกันมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ